สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรา มาที่ประโคนชัย คุณพ่อนะคะ แล้วทีนี้ก็ <coughs> เราก็มีของฝาก เอาไปให้ยายจร ซึ่งท่านอายุ เป็น 90 แล้วมั้งค่ะ 90 เกือบจะถึง100แล้ว ตอนที่เรามาเมื่อหลายเดือนที่แล้วท่านยังนั่งยังอะไรอยู่เลยนะคะ เป็นเพื่อนบ้านของคุณพ่อนะคะ ที่ท่านเขา ตั้งแต่กำเนิดเกิดหมู่บ้านนี้มาเนาะ แกก็มาอยู่แล้ว ทีนี้ตอนนี้ได้ข่าวว่าแกนอนติดเตียงแล้ว เราก็เลยซื้อของมาฝากนะคะ มีอาหารการรับประทาน แล้วก็มี ผ้ารองสำหรับ เวลาผู้ป่วยติดเตียงไว้สำหรับใส่สวมใส่อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เอามาฝากท่านเนาะ เขาจะได้ใช้ได้อะไรนะคะ ตอนนี้ก็ อันนี้เรา คุณพ่อ มา <laughs> แล้วก็ซื้อของมาฝากนะ ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะคะ แต่น่าจะเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ มาทุกครั้งเราก็ แจกเงินคนแก่นะคะ คนละ200 คนละ300 มากี่คน 10 คนเราก็ให้นะคะ มาทุกครั้งเราจะให้ทุกครั้งนะ ปีหนึ่งมาเป็น10 ครั้งเราก็จะให้ทั้ง10 ครั้ง ว่าถือว่าคนแก่เนาะ บางคนลูกหลานก็ไม่ได้เลี้ยงดูอะไรมากมาย นะคะ เราก็พอเยียวยาเกื้อกูลได้ พอ หาเงินหาทองได้ก็ฝากคนแก่ไปเนาะ ไหน เอานึกว่ายายจรนอนข้างบน นึกว่ายายจรนอนข้างบน กินเหล้ามาแล้วมั้ง
ไหนจอนมาไหน ฮะลีโอ ฮะลีโอ
ลงเนี่ย สวัสดีค่ะ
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 ครับ
เมลเวีย
แบ่งกันนะ
พูดสลับเด้ง
แบ่งกัน
พี่ตรงหรือเปล่า
จำเลย
พี่ตรงใช่ไหมหรือไม่ใช่
ไปเลยไปเลย
ไม่ใช่พี่ตรงหรอกค่ะ
เอาเลยเอาเลย นี่กินเยอะๆเลย
เด็กๆ เอ๊ะแต่เด็กเขากินได้เขาไม่เป็นไรนะ ลองกินดูสิลูก ลองกินดูสิ
กินเลย
ใครซื้อ
กินเลยกินเลย
ใครซื้อ
เร็ว
ไม่แล้วไม่มีหมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้ต้องเปิดไฟด้วย
ไฟดวงหนึ่งเสียนะจ๊ะ
อ่าฮะแต่ก็โล่งดีไม่ร้อนนะ ยายอยู่แบบไม่ร้อนนะใช่ไหม
เด็กตั้งใจลูกเนี้ย
อ๋อ
เป็น
นี่โอ้ลมเข้าแล้ว ลมเข้า ยาย เป็นยังไงบ้างได้ยินหรือเปล่าเนาะ
ได้ยินอยู่ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วนี่
93เลยค่ะ
93เละรั้ว ยังไม่เละรั้วดอก อันนี้คนแก่เข้ามาเยี่ยมกันนะคะนี่ดูคนแก่เข้ามาเยี่ยมกัน
แม่ลูกในต้นมาหาแม่ เอาอึพองอาจารย์พอง เบิกพอดีเกิน
คนขึ้น
แม่นี่ลูกเมียลูกอะไร
คนขึ้นบ่นี่
เด็กน้อย
ฮะ
อืม
เบิร์กพเนกซิใครมาเอ่ย เบิร์กพเนกซิใครมาเอ่ย ฮะ ทานอะไรได้ปกติไหมคะ
ข้าวก็ได้นิดหน่อยได้แต่น้ำค่ะ
อ๋อ
ก็ให้เบรดแก วันสองวันก็ครั้งหนึ่งอย่างนี้ ถ้าแกไม่ได้ข้าวเลยว่าวันเว้นวัน
ยาย ยายได้ยินไหม เขาจะเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็เบลออย่างเงี้ย
แม่
อืม ให้กับป้า
พ่อจ๋า เอานี่อันนี้ของสำหรับผู้ป่วยนะ
อ่า อาจารย์ไปเลยที่หลวงนา
นี่เลย
ค่ะ
แม่ หลวงนาต้นกับอาจารย์ก็อึ ขอบคุณค่ะลืม
อันนี้เขาจะมีอะไรนะคะที่ชงกับน้ำร้อนนะคะที่มันเหมือนเป็นข้าวอ่ะ
น้ำเลยครับต้มก็ต้มต้ม
เออต้มแล้วก็จะเป็นน้ำขึ้นมาแล้วก็กรอกใส่ปาก
เขาเคยซื้อมาให้แล้วแหละ
คุณยายได้
จ้ะ
เออเออ
อ๋อทานอย่างนั้นแหละ
อืม
ได้อย่างนั้นแหละ
ที่หลวงนาเอามารอบแรกจากก็พอได้
อืม ข้าวต้ม
ค่ะ
แต่นี้แล้ววันหนึ่งนี้เราจะต้องพลิกตัวกี่ครั้งเอ่ย
ไม่ค่อยพลิกบ่อยคือว่า วันละครั้งเพราะแกมีแผลเป็นใหญ่มาก
ตรงก้นใช่ไหม
แถวแถวนี้แหละ
อ๋อเลยเจ็บ
ไปกดทับ
จ้ะ
อะไรกดทับ
เดี๋ยวหมอตรงนี้เขาว่าจะมาทำแผลเขาไม่ว่างเลยทีก็หลานสาวทำสะอาดให้ทุกวันนั่นแหละไม่พอ
อืม ต้องล้าง
แต่ก็แห้งดีหน่อยแต่ก็ยังว่า ใหญ่มากเลยแถวนี้นะ
อืม
ก็ไม่ได้ต่ำอย่างนี้นะอยู่
มันเป็นแผลหนองอยู่ใต้ผิวหนังไหมคล้ายๆกันไหม
ที่ ปวดอยู่กับที่
อืม
หนังลอก
หนังยังไม่ลอกเลยยังดำอยู่แต่หมอก็จะมาแซะให้อยู่ก็มีเวลาก่อน
อ๋อ อ๋อใช่ ใช่เลย
ก็ทำความสะอาดให้ทุกวัน
เหมือนหลวงตางามอย่างนั้นแหละเนาะที่เราล้าง
จ้า
นอน
ไม่เอาออกมันก็จะเน่า
ติดนอนติดที่ก็เป็นแบบนี้ทุกคน
จ้า
เคยเห็น
เออเพราะว่าป่วยแล้วก็คือนอนอยู่อย่างนั้นไงแล้ว
จ้า
นอนท้อง
แต่ลูกจะต้องแบบพลิกตลอดอย่างนี้นะพลิกให้
จ้าจ้า พอตอนเย็นก็หลานเขาก็บำบัดให้ก็ป้าก็มั่งทำนิดๆหน่อย
อืม จ้าจ้าจ้า
อันนี้ ตอนนั้นมาขาบวมยังไม่บวม
ๆจ้านี่ นี่อันนี้จะยุบ
แต่แต่ ฉี่ปกติ
จ้าแบบตามนะข้าวได้น้อยก็มาตามน้ำคือว่า
อืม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  หนูว่าแต่แบบนี้แล้ว คง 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 คงไม่บวมไม่อะไรหรอกเพราะว่าคนแก่สมัยโบราณเขาไม่เหมือนพวกเราเนาะพวกเราจะบวมจะเดี๋ยวเขาจะต้องเสียบสายแล้วก็ให้ฉี่มันออกมันอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อจะไม่หรอกจ้ะอย่างนั้นน่ะ
อืมแต่อันนี้เขาคนสมัยแต่ก่อนเขาไม่ค่อยได้กินผงชูรสหรอก
จ้า จ้าจ้า คือว่าคุณแม่จะรับประทานแบบนั้นยากด้วย
ใช่เออเขาก็จะอย่างนี้
ถ้าปกติแกก็ จะ พอดีป้อนที่หลวงนะเอามาให้ก็พอได้แกถ้าเป็นข้าวก็บดให้แบบ
อืม
แกก็จะกลืนเอาแต่น้ำ
อ่า
ยายแกเรียนกรรมฐานมา
เออยายต้องเรียนกรรมฐานนะ
ไม่รู้จำได้หรือเปล่าก็บอกไว้แม่คิดถึงที่แม่เรียนมาด้วยนะ พุทโธพุทโธกันแม่ก็อย่าลืมนะแต่ก็มันก็ดูแล้วเหมือนจะไม่จำ
อืม
ไม่รู้ใครไม่รู้ใจท่านอาจจะ
อาจจะมันอยู่อาจจะอยู่ใน
ได้ก็ได้
จ้า
จิตเขาลึกๆก็ได้อืมจ้ะ
จ้าอย่างนั้นหรือเปล่า
เพราะเขาเรียนกรรมฐานมามันก็อยู่ในใจเขาแหละหนูว่านะ
แต่แกไม่ได้หนังสือแกก็ไม่ได้เก่งหรอกถ้าเป็นน้องสาวจะเก่งมาก
ดูคิ้วยังดำอยู่เลย คิ้วไม่งอกเลย เป็นพี่ของตานะ
จ้ะของตายม
จริง
เหลือสองพี่น้องอยู่ ที่ตาพญาคนหนึ่ง
ๆอืม
นั้นก็89แล้วมั้ง
อ๋อเป็นพี่น้องกันพวกเขานี่ใช่ไหม
จ้าจ้าใกล้ๆลูกสุดท้องนี่แหละ
อืม
แต่ลูกสุดท้องก็ตายก่อน อันนั้นก็ไม่รู้เขาก็ฐานะดีไม่รู้ตอนแกตายแก ทำไม แกหดอยู่สั้นนิดเดียว หน้าสาวน่ะ
อืม
ก็ยังงงอยู่
มัน
โกง
โกงนะ
นาเจงน่าเกิดหด
ก็ยายทวดหนูก็อายุ103 ปีก็เป็นอย่างนี้แหละแต่เวลาตอนตายตอนกำลังจะตายกับตัวเล็กนิดเดียวมันเด็กน้อยเองมันกับมันกระดูกมันงอมันอะไรอย่างนี้มั้ง
เนี่ย เดี๋ยวโดนอาจารย์เนอะ
ฮะ แต่คงอยากจะพลิกตัวแล้วมั้งหรือไง
เมื่อย
เมื่อยมั้ง
พลิกคนเดียวไม่ได้หรอกแกจะปวดมาก
ค่ะ
ต้องให้หลานมาก่อน
โอ้ตนาน
ต้องช่วยพลิก
บอกกี่บ้านเธอกาน้องอนามัย
แล้วอย่างนี้แล้วเนาะนั่งรถเข็นอย่างนี้ได้ไหมคะนั่งรถเข็นเหมือนพอได้เข็น
ไม่ได้ จากแกไม่เอ็น คือจะอยู่ยาวอย่างนี้ได้
อ๋อ
ก็จะเดินเรื่องเอารถมา ให้บำบัดแกที่บ้านมั่งไอ้เตียงเหมือนโรงพยาบาล
เอออย่างน้อยแบบนั้นมันยังแบบเหมือนท่านั่งได้เนาะ
จะ เหมือนว่า
เหมือนเราทำอย่างนี้ขึ้นมา
ไข่อะไรจ้า พยาบาลทางอนามัยเขาจะอนุญาตอยู่
อ่า เขาจะได้เห็นธรรมชาติเราจะได้เลื่อนไปให้เขาเห็นนู่นเห็นนี่เขานะ มัน
ถ้าเตียงแล้วมันอันนี้ได้
ใช่พลิกขึ้นพลิกลงแล้วก็มันดูแลได้ง่ายด้วย
จ้าเวลาทำสะอาดอาบน้ำอะไรให้ได้
เออ
อันนี้จะอาบน้ำก็
มันดีอยู่แต่ว่ามันโล่งไง
จ้า
มันโล่งมันไม่อะไรเลยถือว่าโล่ง อ้าวยาย นี่แหละฝ่าเท้าคนสมัยโบราณ <laughs> ฝ่าเท้าคนโบราณ
อืม เป็นแต่อย่างนี้อ่ะ
ก็ยังมีห่อหุ้มอยู่ ถ้าอยู่เตียงเราจะเป็นสังขารอย่างนี้หมดเนาะ
อืม
ตอนแรกแม่ยังเดินได้ก็ไม่เท่าไหร่ พอแกมาอยู่อย่างนี้ยังเหมือนจะเหี่ยวลงเหี่ยวลงทุกวันอย่างนี้นะเหมือนจะ หนังห่อกระดูกไปเรื่อยๆนะ
ใช่ใช่เพราะคนสมัยโบราณเขาจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อจ้ะ
เขาจะแห้งลงเพราะว่าเขากินไม่ได้แต่ว่า เขาจะ
แห้งไป
ใช่แต่เขาจะกินได้แต่น้ำแต่อะไรอย่างนี้
จ้า
พวกนี้มักจะ หลับไปเลยอะไรอย่างนี้แต่ว่าข้างในเขาดีตับไตไส้พุงเขาดีไม่เหมือนพวกเรา
จ้าจ้าเห็น อ๋อ จ้า
ถ้าเหมือนพวกเรานี่แค่40-50ก็พอจะตายก็โอ๊ยอายโอ๊ยอายเนี่ยไม่ชื้นนะ
เห็นหลวงนาลอยว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ถ้าแม่ไปก็เหมือนกับว่าลูกนอนหลับก็
ถ้าหลับไปเหมือนกับเขาเหนื่อยเข้าไปของเขาอืม
แม่จะไปแบบลูกจ้า แต่ถ้าให้ระวังจุดนี้เลย บางครั้งก็นอนลืมเนาะอาจารย์แบบเหนื่อยเหนื่อยมาก็หลับ
โอ้ย
<laughs> ว่าจะหลับก็ตีหนึ่งตีสองนั่งคุยกับพี่สาวอยู่คุยกันอยู่ พอจะหลับนั้นน่ะตีสี่ตีห้าหลับลืม แบบพอตอนนี้รู้จักรู้สึกตัวก็มาคลำดูแม่ก่อนหายใจไหมแม่ จับดูแม่แต่อย่างนี้แบบจะ แกส่งเสียงให้เหมือนว่าเออแม่รู้แม่อะไรอย่างนี้นะ
อ่า
อาบน้ำอุ่นให้นะจ๊ะ เอามาเช็ดตัวเช็ดอะไรให้แกอย่างนี้นะ
ต้องเป็นน้ำอุ่นถึงจะ
จ้า
ผิวคนแก่ถึงจะนี่
ที่จริงแม่คนผิวแห้งด้วย
ต้อง ทาโลชั่นทาออยล์ทาอะไรก่อน
จ้ะ
อย่างนี้แหละ
แก่แล้ว
แก่แล้วไม่ว่าแต่ยายไม่ว่าแต่หนูกับ
จ้ะแต่ทุกคน
เส้นทางเดียวกันอย่างนี้แหละแต่เพียงว่าใครจะโชคดี
ทุกคนเนาะ <laughs> จ้ะ
มาแล้วก็ได้ลูกดีได้หลานดีแล้วก็ได้สร้างบุญกุศลเนาะได้เห็นพระพุทธเจ้าได้สร้างคุณงามความดีกันไป อย่างนั้นนะ แต่หนูว่าแกเป็นคนมีบุญนะนี่ ไม่วุ่นวายแต่ดูคนที่บ้านหนู70-80ยังระวนระเวียนกับโกนเจ้าเลยอ่ะ ใช่ยังหากินลูกหลานคือมันไม่มีคนคูณเนาะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เลี้ยงดูบุพการีอะไรอย่างเงี้ย
เป็นหมอพยาบาลโอ้ยคุณยายไม่โวยวายเลยเนาะไม่เหมือนคนอื่น ท่าไหนก็ท่านั้นเลย
รบกวนคุณยาย
อ่ะโอเค ค่ะคุณพี่มีอะไรก็ โทรไปบอกเด้
จ้า
อ จ้า
ยมเต้นมังกินเราแจกเต้ลูกนี้
โอ
อาจารย์เดี๋ยวกินข้าวได้ก่อนยัง
้ย เราหนะ
ตีจะเป็นก็รวมเราทำไมจะเฮ้ย
นี่เลือดแกอย่างเงี้ยเราเยอะนะมันส้มร่วงเลย
อ๋อนี่ภาพยายนี่ใช่ไหม
นั่นพ่อแม่แกนั่นแหละคุณยายที่ไม่สบายจ้าจ้า
นี่ยายนี่นะอ๋อ เอออันนี้พ่อแม่นะ
พ่อแม่ของแกนั่นแหละจ้า
อ๋อ
แล้วทวดยายทวดด้วย แม่แกสวยจ้ะตาก็หน้าตาดี
2537 โอ้แต่แม่เขาสวยเหมือนคนจีนเลยเนาะ
จ้า
สวยเหมือนคนจีนเลย
พ่อเอารองเท้ามาด้วยนี่ ไม่มีหัวมา
โอ้แต่ลมโกรกดีนะ
จ้า
ลมโกรกดีมากเลย
ลูกตะเคลียให้เอา
อ๋อมันจะช่วยตรอบมันสิ
เหมือนอยู่หมู
นี่ร้านอย่างดีเลยทำไมไม่ค้าขายจ้านี่ ทำไมไม่ค้าขาย
มันคนน้อยอาจารย์แล้วแม่เป็นอย่างนี้ใครจะขาย
โอ
ใคร้จะไปรับให้ใคร
เอาเดี๋ยวก็สิ้นสุดภาระแล้วแหละเดี๋ยวจะได้
จ้าจ่ายก็อย่างนั้นเลย
เออนั่นแหละตอนนี้โอ้อย่างพอดีเลยนี่
จ้าไอ้ตัวเล็กมันก็ไปทำอย่างนั้นแล้วป้าคนเดียวไหนจะนาอีกใช่ไหม
ได้ จ้า
เนี่ยยิ้วข้าวยังไม่เสร็จอยู่
อ้าวเดี๋ยวมันก็มีเดี๋ยวมันก็มีเวลาทำ
จ้า จะกลับวันไหน
เดี๋ยวนี้แหละจ้ะเดี๋ยวก็กลับแล้ว
มีแต่ข้าวเก่ายังไม่ให้แล้วมารอบหลังก่อน
เดี๋ยวเอาข้าวใหม่ละกัน
จ้า ข้าวเก่ามันไม่หอมไม่อะไร
เราจะสีข้าวใหม่ให้นะคะ อันนี้เป็นโอ้ท่านผู้ชมอันนี้เป็นคอกควายสมัยโบราณนะนี่ นี่เป็นคอกควายสมัยโบราณเนาะ โอ้ยมีความสุขค่ะได้มาบ้านนอกแล้วก็ ทุกคนเต็มไปด้วยความหวังที่ดี สีข้าวให้ มีนา มีไร่ แล้วก็ มีความเป็นอยู่ แล้วก็ ทำมาหากินไปเนาะ แต่ที่ดีๆก็คือจิตใจดีมาก นี่ก็คือแถบอาเซียนของเรานี่ก็คือยังเป็นมิตรไมตรีที่ดี มีอะไรก็คือจะพึ่งพาอาศัยกัน แล้วก็เกื้อกูลกัน แล้วก็ดูแลกันเนาะ ค่ะแม้แต่ไม่ใช่ญาติพี่น้องกัน แต่ว่าบ้านใกล้เรือนเคียงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีการ ไปมาหาสู่กัน แล้วก็ <coughs> แลกเปลี่ยนเกื้อกูลกันอะไรต่างๆ นี่ก็ถือว่า ในโลกมนุษย์ใบนี้ก็โอเคแล้วนะคะ ที่ว่า อยู่ได้ด้วยกำลังใจแล้วก็ มนุษย์เราไม่ทิ้งกันนะคะ ก็ถือว่าโอเคมาก
ឃើញតស្រួយទៅ រូផ្លែ អូខែរញ៉ាតទូយស្ដី។